บริษัทเถ้าแก่กี้ 79 จำกัด บริษัท OEM รับผลิตน้ำปลาร้าที่กระบวนการผลิตยังใช้แรงงานคนเป็นหลัก และเครื่องจักรที่ใช้ในการผลิตยังเป็นแบบแมนนวลซึ่งต้องใช้แรงงานคนที่ต้องคอยควบคุมเครื่องจักรทุกขั้นตอน บริษัทจึงต้องการปรับปรุงกระบวนการผลิตให้เป็นแบบอัตโนมัติ เพื่อลดแรงงานคน และเพิ่มกำลังการผลิตให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า ในกระบวนการผลิตที่เป็นปัญหาหลัก คือขั้นตอนการติดฉลากขวดน้ำปลาร้า และการแพ็คโหลแบบซีลพลาสติก ซึ่งทางทีมที่ปรึกษามีแนวคิดในการนำเครื่องจักรระบบอัตโนมัติเข้ามาแทนที่ และได้ทำการ simulation เพื่อศึกษาผลหลังการปรับปรุง เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับสถานประกอบการในการตัดสินใจลงทุนเพิ่มเติม
ผมต้องการที่จะพัฒนาแล้วก็เอา AI และเอาเครื่องจักรเข้ามา เพื่อที่จะเพิ่มกำลังการผลิต เพิ่มกำลังการติดสติกเกอร์ ให้มีมาตรฐานมากขึ้น เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับว่าลูกค้าเนี่ยเยอะมากๆที่ผมยังไม่ได้เปิดรับ แต่ถ้ามี AI หรือว่าเครื่องจักรเข้ามา ผมก็สามารถที่จะใช้คนเท่าเดิม แต่มีเครื่องจักรเพิ่มขึ้น จะทำให้ติดได้มาตรฐานมากขึ้น และสามารถที่จะผลิตตามความต้องการของลูกค้าได้ทันได้มากขึ้นครับ
ด้วยกำลังคนเองเนี่ยในการติดสติ๊กเกอร์โอกาสที่จะติดพลาดก็มีนะครับ ก็ติดเอียงอย่างเงี้ยก็มีก็ต้องลอกออกแล้วก็มาติดใหม่ทำให้เกิดการสิ้นเปลืองวัตถุดิบ แล้วก็เสียเวลาครับ แล้วก็อัตราการติดสติ๊กเกอร์ต่อขวดก็ช้าครับ พอเราเอาเครื่องจักรเข้ามาเนี่ยมันมีความเที่ยงตรงแม่นยำ หลังจากการจำลองแล้วเนี่ย productivity เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นกว่า 2 เท่าครับ เราวัดประสิทธิภาพแล้วเนี่ยมันได้เกิน 100%นะครับ เพราะว่าถ้าเทียบแรงงานคนกับเครื่องจักรแล้วเนี่ยประสิทธิภาพมันต่างกันเยอะครับ เราทำเป็นแบบ full automation เลยครับ คือเราไม่ได้ว่าจะปรับปรุงเฉพาะตัวลายติดสติ๊กเกอร์กับบรรจุโหลเลย เพราะว่าเราคิดเผื่อในอนาคตให้เถ้าแก่ด้วย
ผมมองว่าธุรกิจปลาร้าเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่เติบโตอย่างไม่หยุดยั้งและมันจะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ เราก็พัฒนาของเรามาเรื่อยๆ แล้วเราก็มองว่าเราสามารถพัฒนาไปได้อีก
และนี่เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการพลิกธุรกิจ SME ไทย สู่การผลิตสมัยใหม่ 4.0 เขตพื้นที่ 3 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ที่สำนักงานปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมได้วางเป้าหมายไว้ เพื่อสนับสนุนให้เกิดการลงทุนเทคโนโลยีด้านอุตสาหกรรม 4.0 และพร้อมจะขับเคลื่อนและสนับสนุนผู้ประกอบการ SME ให้พัฒนาศักยภาพของตนเอง จนสามารถแข่งขันได้ในตลาด และเติบโตอย่างยั่งยืน